ใครไปถ่ายอะไรที่นู่น
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกทุกๆท่านเลยนะคะ
อ๋อคุณนิน คุณนินมันนั่งอะไรอยู่นู่นน่ะ
มาพบกับช่อง
คุณกลัวเปียก
Jam นะคะวันนี้
นะมานี่นะ
รอดินดวนอยู่
มานี่เร็ว
รอพระเอกใหญ่อยู่ ถ่ายคลิปอยู่พระเอกใหญ่อะ
เอกใหญ่ไม่ชัยชัยศิลป์
พระเอกใหญ่ยังมีอารมณ์ไปถ่ายคลิปอยู่บ่
เฮ้ยเย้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 ยิ้มหวานด้วย
เนี่ยมีเก๊กมาอีก
พี่มากินปลา
ลงมา ลงมาเร็วๆไม่ไม่ต้องโบกมือลงมาลูกพี่ลงมา เร็วเร็วเร็วๆลงมา
ตามที่หำนวล
เร็ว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 
มีจำนวนจำกัด
อุ้มลงมาเลยลูกพี่อุ้มลงมาเลยไปไปเดียวไปไปเร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
ไปเกณฑ์อุ้มมาไปเกณฑ์อุ้ม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
อุ้มเลย
กูได้เหยื่อแล้วกูได้เหยื่อแล้ว
ได้แล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
กูได้เหยื่อแล้วเหยื่อตัวใหม่มา
นี่ครับเรียบร้อย
มาแล้วเหยื่อตัวใหม่มาแล้ว
ถ้าเอาดินด่วนลงน้ำนี่ไม่ค่อยออกแรงเยอะ
ไม่ไม่เกี่ยว
โอเคอย่าเพิ่งลงให้พี่วุฒิลงน้ำก่อนให้พี่วุฒิลงน้ำก่อน
ไม่เหลือ ไม่เหลือ เหลือ
อุ้ยอะไรรัดเนี่ยอื้อ
โอ้ยจะกินปลา
อุ้ย
จะกินปลา
ไม่เกี่ยว ไปก่อนไม่เกี่ยว
จะกินปลา
ไม่เกี่ยว
Happy birthday เลย
ไม่เกี่ยว
Happy birthday
กินปลาก็ไม่เกี่ยว
Day to you
Happy birthday
Happy birthday to
เฮ้ย
อ่ะแล้วรับมอบก่อน
you
ดังอะไรเบาแท้
Happy birthday
Happy birthday
Day to you
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday
เปียกกันเลยอ่ะ
Day to you
To you
สุขสันต์วันเกิดคร
หลายคนละ
สุขสันต์วันเกิด
ับ
เดี๋ยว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 จะอวยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคร
อายกออกมาก่อนยกออกัมาก่อน
บ
ไหนมันคืออะไร
นี่ครับ
โอ
อยู่ข้างใน
แล้วมั้นคืออะไรเสี่ยตินบอกว่าคืออะไร
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับ
เย้
นี่ครับ
ชีวิตครอบครัว มีความสุขครับผม
ขอให้คุณเอกมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็เหมือนเสาหลักของพวกเรานั่นแหละ
ขอบคุณมาก
ครอบครัวโทนหนึ่งนี่
สวยๆรวยๆผัวรักผัวหลงค่ะ ขอให้ได้สองบาท
โอ้สวัสดีครับรู้ได้น้ำมันวงแล้วไหม
ขอให้ได้สองบาทนะคะ
สองบาทนะคะ
ดูลูกหน่อยนะนะ
เป่าเป่าเป่าเร็วๆเป่า
เป่าเป่าแล้วเป่าแล้ว
เบา
น้องเองเป็นไร
ตาตาเป่าแล้ว
เร็วเร็วเร็วเจ็บแล้ว
เป่าแล้ว
โอ
เป่าแล้ว
สนใจ
้
กุ้งไม่ต้องร้องลูก
อ้าว
เย
ให้แม่เป่า
้ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ
น้องเอง
ขอบคุณมากค่ะ
เขารอประธานวันเกิด
เอ้ย
โอ้ยขอโทษค่ะให้เกียรติเดี๋ยวน้ำปากแก
มือเสียบปากฟาดอันนี้
Happy
ดี
Birthday to you
นี่แหละโทษฐานที่มาช้าลูกพี่
โอ้ยโทรศัพท์ยัง
อุ้ยกระเป๋าตังค์
ฮะ
อะไรบ้าง
กระเป๋าตังค์
เป๋าตังค์ไงเรียกหมดเลยอ่ะ
โอ้
รองเท้าคุณตาค่ะ เออรองเท้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอตังค์เปียกไม่เป็นไร
โอ้ย
ตังค์ในนี้เอาไว้ให้ครูเอหมดเลยอ่ะ
ฮะ
อุ้ย นี่มีแผลด้วย
ไม่
มีแผลไหม
อุ้ยเอากระดาษ
แกเกาะ
เอานั่นมา
ฮะ
เอานั่นมาพี่โย
อะไร
ไอ้ปัตเตอร์มา
เกาะเมื่อกี้อีกแล้วเกาะอีกแล้วไหม
ฮะ ต่อยเลย นี่ก็โดนไปแล้วเนี่ย
อะไร เกาะอะไร
ฮะ
ก็พี่จับอันนั้นไง
เชื่อไหม เชื่อไหมว่ากระเป๋าตังค์ไม่มี
ฮะ
ไม่มีเงิน
นี่ไงก็มีรูป
ดูอ่ะ
อุ้ย
ก็มีรูปคุณนินอยู่นี่ไง
มีกี่บาท
นี่ไง
ไหนดูเงินเงินมี
ไหน
นี่ไง
กี่บาทมีหรอกเงินน่ะ
อุ้ยใครเนี่ย
นี่
ดูอ่ะ
ใครอยู่ในกระเป๋าตังค์
พาด
ดูเงิน
กระเป๋าตังค์หนูไง
นี่ดูเงินนี่ ดูเงินมีกี่บาทนะสท็อปดูดิ
มีแต่ใบยี่สิ
โอ้
มีกี่บาท
อุ้ยหลายอยู่มี
สองร้อย
หลาย
มีแต่ใบ
หลายอยู่
ที่ไหน
แดงๆ
นับดูดิ
สามร้อย
โอ้
สามร้อย
กี่บาทเอา
เป่าเป่าเป่าพี่มิ้มเป่าดิเป่าเป่า
สี่สิบสามร้อยหกสิบ
โหเจ็บเลยพี่
ก็ไปเล่นเป็นล็อกตัวเองไว้เนาะ
มีสามร้อยกว่าบาทเอง
ล็อกตัวเองว่ะ
ถ้าปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
โอ้
ว่ามันจะลึกเนาะไม่รู้
ลึกไหม
ฮะ
ลึกไหมลึกไหมเมื่อกี้ไม่รู้
ไม่ลึกบอก
เอามาให้เป่าให้หายเลย
เออเป่าเป่าเป่า
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
ลังก็มีได้นี่ใส่ลังนี่ได้
เออเอาเราต้อง
โอ
ละค่ะ
เอาก่อน้
ยไกลดูไกลชีวิตอยู่
ก่อนเนาะเดี๋ยวลังเก็บเอาไปใส่
นี่ ไกลชีวิตอยู่
ถ้าจะถ้าคุณนินเป่าหายเร็วกว่านี้อีก
ไปไปเป่าไปเป่าเร็วๆไปเป่า
ไปไปเป่าหน่อยเร็ว
ไปเป่าก่อนเป่า
เปล่า
คุณนิ
ไปเป่า
ก่อน
นเป่าหายเร็วกว่านี้อีก
ก่อน
เป่าก่อน
เป่า
เออเป่า
ไปเป่าก่อน
เอาเร็ว
เร็ว
เป่า
โอ้แขนสั่น
เป่าเร็ว
เออเป่า
เปล่า
เอาไปเป่า
ไปเป่าเป่า
เป่า เป่า
เป่าดีๆ
เอ
เป่า
วะ
้ยไม่ยอมเป่าไปเป่าให้หนึ่งก่อนเป่าให้พี่ผมก่อนเป่า
จับเป่าดี
ไม่เป่าโดดน้ำสิ
เดี๋ยวให้ลงไปเป่าในน้ำนะ
ๆเอาคุณนิน
เอ๊ะ
ทำไมโทรศัพท์คุณนินเป็นอย่างนี้อะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานกันไปครับ
คุณนิน
ตกน้ำตกน้ำมีบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ไม่เป็นไรมันกันสั่นได้อยู่
ขอให้มีความสุขครับ
นี่
ไปใส่เสื้อผ้ากับพี่ออน
สนานกันไปครับ
ใครไปทำคนรักของ FC บาดเจ็บ
หมดเบียร์แล้วเหรอ
โอ้ยเบียร์เย็น
รับผิดชอบเลย
ยังยังยัง อ๋อ
มาถึงก็ได้แผลเลยครับ
จะหาแก้หนาวเหรอ หาแก้หนาวเหรอ
ไม่ให้แกกินก่อนเลย
ทำไมตก
หนาวหนาว
สั่นแล้ว
ทำไมตกน้ำผมไม่เปียกวะ
เออผมไม่เปลี่ยน
บอกทรงผมเปียก
นี่ไงเพราะว่าล็อกอันนี้ไว้ไง
เออ
ฮะล็อกอะไรวะเมื่อกี้
บอกไม่
นี่แหละ
เนี่ย
เนี่ยพี่วุฒิมาจับเหล็กตัวนี้
ไม่ต้องล็อก
โอ๊ย
เออไม่ต้องล็อก
เฮ้ย
หายไปเลย
โอ้
จับเจ๊ให้
พวกเราเจอกันมาเยอะแล้วลูกพี่ พวกเราเจอกันมาเยอะแล้ว
เนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย
เอาเก็บไว้ในรถ
ลึกไหมนี่
ไม่ลึกหรอก
ไม่ลึก
ใครก็ได้
เอาพี่วุฒิพี่วุฒิลงไปเมื่อกี้เหยียบพื้นถึงไหม
เอา
พี่เยา
ยัง
ผมยังไม่ถึงอ่ะ เอา
ยัง
ลงแบบเต็มที่อ่ะ
พี่บูธว่ายน้ำเป็นไหม
เป็น
ไปบอกเขาเจ็ตสกีให้พี่วุฒิลองขับดูดิ
ถ้าไม่เป็นจมไปแล้ว
เจ็ตสกีให้แกลองขับดูดิ
พอแล้วหนาว
เอาเอาเรามาผ่าเค้กเรามาผ่าเค้ก
ไปผ่าเค้กกัน
ฮะ
เรามาผ่าเค้กก่อน
แล้วแล้ว
อ่ะมีดมาผ่าเค้ก
มีมีดไหมมีมีดไหมอ่ามีใส่จาน
อุ้ ย
อู้
ใส่ใจได้แค่มอง
รอต้อนรับดินด่วนนี่รอนานมากเลย
ต้อนรับแต่อะไรเนี่ยโอ้
รอนานมากเลยค่ะ
รอ รอนานมากเลยครับ
รอนานรอนานนี่แหละ
เดี๋ยวล้าง
สมกับการรอนานลูกพี่เอ้ย
ถอดเสื้ออะไรนี่แหละ
ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกระโดดลงไปก็ไม่เป็นไร
โอ้ แปลก
โอ้
อ่าซิกแพค
ย
โอ้เซ็กซี่
ว้า ว
ถอดเสื้อ
เซ็กซี่
เดี๋ยวถ้าบิดเสื้อด้วยบิดเสื้อ
ถอดเกงด้วยถอดเกงด้วยถอดเกงด้วย
อู้
ถอดเกงถอดเกง
ถอดเกงด้วย ถอดเกงด้วย
ถอดเกงถอดเกง
เดี๋ยวติดเลี้ยงเป็นแถวเลย เอาไอ้ติดเลี้ยงเลย
เดี๋ยวเอา
หนูหนูกล้าติดเหลืองนะ
ถ้าถอดใช่ไหม
ทำทำด้วนจริงเปล่า
หนูยอมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้อแล้วถ่ายรูปกับลูกชายหน่อยดิ ยังไม่ได้ถ่ายรูปแบบเปียกๆอะเอาแบบเปียกๆสักรูปดิ
ขอบคุณมากนะค
เอาลงหน้าปกเอาลงห
ปากพี่พุทธ
ะสำหรับ
น้าปก
สั่นเลย
เค้กวันเกิดอุ้ยน่ากินมากเลยอะ
เออ เอาน้องนกถอดชุดออกถ่ายรูปกับพ่อก่อน
โอ้สิ่งที่รอคอยมานาน
ที่รอคอย
คิดว่าจะไม่ได้
รอคอยเค้ก
ถ่ายรูปกับพ่อก่อน
เป่าแล้วใช่ไหมวันนี้
รอคอยเค้กนะวันเนี้ย
เดี๋ยวลุงท็อปถ่ายให้
น่าจะมีบาทสองบาทตามมานะ
อ่ะยืนถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปหน่อย
ไม่มีบาทสองบาทตามมาเลย
แบบดึงดึงเทียนออกมาแล้วแบบอะไร
เออไป
มีไหมมีไหมมีใครจะบริจาคไหมบาทสองบาทนี่
เหลืองๆออกมาด้วย
ถ่ายให้
ตามมาหน่อยสิ
หนูมี
เชื่อว่าลูกทุกคนก็อยากได้รูปอย่างนี้แหละอ่ะ
ตูอยู่นู่น
อยากได้
ได้
เด้อ
อยากได้บาทสองบาท
กอดลูกหน่อยสิ
หนึ่ง หนึ่
ขอบคุณมากเลยได้เค้กคิดถึงอ่ะ
งสองสาม
แล้วทำไมโคโยตี้ไม่ต้องบอกอ่ะ
ทำไมลูกถ่ายรูปกับพ่อแบบนี้
อ้าวอ้าว
โอเค โอเค โอ้ เป็นภาพประทับใจเลยนี่
ไม่
เอา
น้องน้องนก
โคโย โคโยตี้ไม่ไม่
หอมแก้มพ่อด้วยหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้ม
จำเป็นต้องเห็น
พ่อเอาหอมแก้ม
พ่อด้วย
บอกอ่ะ
พ่อด้วย
กล้าไหมกล้าไหม
โอ
เอาหอมแก้มพ่อเอา
้ เอ้ย
เอ อ
อ่ะเออ
เป็น บรรยากาศ
หนาว
บรรยากาศแบบ
โอเคโอเคบรรยากาศ
สุดๆครับ
ภาพประทับใจค่ะ
อบอุ่นครับอบอุ่น
ก็อย่าลืมกดไลค์ช่องเจ๊จ๋าลั่นทุ่งแล้วก็ช่องเหี่ยวลั่นทุ่งให้ด้วยนะ
เอา มีเบียร์ให้พี่บุญหน่อย
เฮ้ยกูถ่ายเอ้ย
ไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลยครับ
เรา เราถือกล้องใครเนี่ย
ก็ใครเนี่ย
ของคุณเนี่ยนึกว่าจะถึงของเรา
โอ้
โอ
โอ้ ง้องอเลยเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝากไว้เฉยๆ
ขาดเค้กแล้ว
เอาโอเค โอเคภาพบรรยากาศสนุกสนานครับผม
ค่ะเดี๋ยว
ต้า
ตอนนี้รู้สึกปวดหัวแล้ว
ค่ะสำหรับ
ต้าให้ลุงกินด้วยเร็ว
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เออ
หนาว
โดนเลย
นี่แหละโทษฐานของการมาช้า
เขารอพี่พุทธมา ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้ ผมขับไปทางโน้นน่ะ
ฮะ
เข้าไอ้แพอยู่แพเดียวทางนู้นน่ะ
อะไรนะที่ว่าอะไรที่มีป่ายูคาอะไรใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันก็มี
เออ
แสดงว่าพี่เลยโค้งตรงนี้ไป
ตรงปากทางนู้นอ่ะ
ผมเลยหมู่บ้านไปเข้าทางนู้นไง
ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ
ก็คือเห็นป้ายทางนู้นน่ะ
หนึ่ง
ฮะ
ผมไม่คิดว่ามันจะ
สอง
หนึ่งสอง
เข้ามาทางนี้ได้อะ
อันนี้มาตามหมุดหรือว่ามาตามตามเขาบอก
หนึ่งสอง แชะค่ะ
ใส่ให้ด้วยดิ
ออกมาก็มาตามหมู่
อืม น่าจะปักหมุดให้ตั้งแต่แรกก็จบ
บอกให้เปิด GPS มา
ยายก็อยู่ไหมยาย
ไปหรือยัง
เมื่อกี้มาหาไม่เจอ
คนอื่นเขาก็เปิด GPS มาค่ะ
อัน เดี๋ยว
อันนี้มอบเค้กแล้ว เดี๋ยวจะมอบของขวัญแล้ว
ฮะ
อ่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมอบของขวัญ
า
สองบาท
มีจริงไหม
สองบาทสองบาทยี่ชัย
สองบาทเงินเหรียญสองบาทเงินเหรียญสองบาทเงินเหรียญเชียร์
เอ้ยสองบาทที่ไหน
ไม่จะโอนตังค์
เป็นสองบาทเหรอ สองบาทมันน้อยไปเนาะพี่เนาะ
เออ
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนวะ
มาถึงช็อตที่เสี่ยตินจะมอบของขวัญ
เนี่ย
ให้ร้อยหนึ่งเลย
ให้กับเมีย
ถาม
แทนแทนแท
โทรศัพท์ครับสวัสดี
นจะเป็นอะไรเอาออกมาเลยลูกพี่
เพื่อนๆชาวยูทูบนะครับ
พรุ่งนี้งานวันเกิดหนูนะ
จริงไหมจริงไหม
ที่นี่มันเกิด
เลยนะสิบแล้ว
อืม
อย่าพึ่ง
เอามา มาถือให้มา
เราดูพี่จินมอบของขวัญก่อน
มามอบคุณขวัญให้เมีย
เข้าสวัสดีครับ
ของผมอ่ะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมอบของขวัญวันเกิดให้ภรรยานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินยอมใจก่อน ยอมใจก่อน
ตื่นเต้นมากเลย
นี่ครับ
ตื่นเต้นจังเลย
ดูครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ดูจับตา
โอ้ยอยากเกิดจังเลย
เออ
อยากเกิดจังเลย
เออ
อยากเกิดจังเลย
โอ๊ยกินตา
คนรอลุ้น
ตอน
เนี่ย
ค่ะ
แน่
เออ
ตอนกูเอล้วงกระเป๋านะโอ้ยมีเหล่ไว้ยมันจะล้วงเจอ
จับตาช่อง
นี่
เปล่า
กล้อง โอ้โหกล้องทุกคน
เออ
เกือบครับเกือบ
เลยกล้องดูอะ
เออ
เกือบไม่ได้ของขวัญนะครับ
เสียตินแกโกหกตากล้องหรือเปล่าเนี่ย
เออ มามามา
ซื้อให้หน่อย
เกือบ
มา
เกือบไม่ได้ของขวัญเพราะว่า ATM หาย
ทุกคนรอลุ้นอยู่ค่ะ
กินนะ
เป็นอะไรครับผม
คุณเอ๋ตื่นเต้นมากเลย
เป็นอะไรครับผม
เฮ้ย
เนี่ยเห็นป่ะ
มาลุ้นเลย
นี่ครับ เรามาลุ้นกัน
กูเอล้วงกระเป๋ายังไม่เห็นอะไรเลยอะ
อะไรเนี่ยโอ้ย
อ้าว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลูกพี่
ฮะ
ไม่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 ใช่แล้ว
อ้าวไม่ใช่ป่ะ
ผิดผิดผิด
อืมผิด
อ่ะกูเอ
อุ้ย
ผิดผิด
ล้วงกระเป๋ายังไม่เจออ่ะคิดดูอ่ะ
อุ้ยอะไรเนาะ
เออ นี่
นี่
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อุ้ยห้าบาทเลยเนี่ย
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของตัวเองของตัวเองของตัวเองเออของตัวเอง
นี่แหละนี่แหละป้องกันนั่นนะครับ
เอาใส่พี่ใส่คอสิใส่คอตัวเองเลยสิ
เออของตัวเองของตัวเองเออใส่คอตัวเองอันนั้นใส่คอตัวเอง
ครับนี่แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
มอบให้คุณเอ๋ค่ะ
อันนี้กัน
แน่ถ้ามีถ้ามีถาดนี่จะเล่นตลกเขาหน่อยนะ
อันนี้กันกัน
ถาด
ขอฐานหน่อยดิ
เอาถาดมาหน่อย
เออของเยอะซะเหลือเกินในนั้นอ่ะ อ่ะจะเป็นอะไรมาดูกันครับ
เอา ของขวัญหายแล้ว
อันนี้แพนเหรอ
แทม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 แท
แทมแทมแทมแท
มแทมแทมแท
ม
โอ้ยทำไม
โอ้
ม
ยากจังเลยอ่ะ
ยล้วง
ก็ลุ้นก็ลุ้นครับ
ล้วง
พูดผิดผิดรู
อ๋อ
โอ
เนี่ย
พี่ตู้
้
ล้วงไปก็ไม่เจอหรอกผมเอาออกมาแล้ว
หายากแท้
ใช่ไหม
แหม
เอ้
อะไรอ่ะ
ย
หนึ่งหยด
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
สว่างคาตา
ฮะ
ลิปสติก
อะไร
อันนี้คือแบบว่า
อ๋อ น้ำยาทาเล็บนี่แหละ
อึดทนนาน
อุ้ย
อืดทนนานจริงๆนะ
ครับ
ทนนาน
โอ
หนึ่งหยด้หลับทั้งคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อึดทนนาน
ไอ้อึดทนนานนี่ต้องมอบให้ตัวเองนะ
โอ้ยโดนเผาโอ้
โอ้
โอ้ยงานเข้าแล้วครับผม
หาไม่เจอเลยนี่มีเอาไปแล้ว
เออ
เอออยู่ไหนเนาะ
เป็นไงวะ
เอาแล้ว
อ้าว
แกโกโกหก
เอาแล้ว
ไม่ใช่ให้เมียไปแล้วเหรอ
ตากล้องหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้ว
อืม
จะเซอร์ไพรส์เขาอะหรือล้วงไม่เจอ
น้องต้า น้องต้ากูไม่สนกูกินอย่างเดียวน้องต้าบอก อ่า
หมดลุ้นแล้วลุ้นไม่ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแล้ว
เออ
นี่
อะไรพี่
สองบาท
ลูกพี่
โอ
โอ้โห
เหรียญ
้ย มันมุกเยอะแท
ให้ห้าบาทเลย
้
หายเจ็บยัง
อืมทำไมมันมุกเยอะ
สิบบาท
โอ้ยตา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 ย
ไม่เจ็บแล้ว
แปดเก้า
นับเหรียญให้เลยเหรอ่ะ
นะ
เย็น
สิบ
เจ็บเจ็บ
เมื่อกี้มันดับมือเย็นโทษทีโทษที
เจ็บ ไปไปโดนเจ็บอยู่
ขอยาทำใจหน่อย
สาม
เอานี่รูปเนี่ยเนี่ยรูป
เดี๋ยวเอา
มาใหม่
ไหน
ยาดมให้เดี๋ยวเอา
มาใหม่มาใหม่
มีน้ำแข็ง
ยาดมให้
ขอยา
ได้สิบ
ผิดครับ
เอาน้ำแข็งลูก
โอ
ขอ
้
ขอยาพารา
เฮ้ยนั่นไงอะไรโบชมพูชมพูนั่น
น้องอิงเจอลูกหลงครับ
ไอคนลุ้นก็ลุ้นจน
น่ะ
เออ ขนาดเมียยังไม่รู้นั่นน่ะ
เอ้ยโบโบออกมาแล้วเมื่อกี้ว้ายอะไร
ไม่ โอ้
เฮ้ย
ขอแต่งงาน ขอแต่งงาน
พระเจ้าจอร์ด
เดี๋ยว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 
เนี่ยเนี่ยนะ
เออ
อะไรอยู่ใน
จะมอบอะไร
เนี่ย
นี้
เอ่ย จะมอบอะไรเอ่ย
เนี่ยโดนโดนกิน ATM ก็แค่กล่องเดียวเองเนี่ย
เออ
อะไรอยู่ในนั้น
เอาเปิดเปิด
เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
แค่กล่องเดียวเองเนี่ย
เออเปิด
อุ้ยลูกสาวมาเป็นพยานเฮ้ย
เออมันเป็น
แค่อุตส่าห์เลือกแค่กล่องเนี้ยกล่องเดียวเลย
เฮ้ยลูกสาว
เลือกตั้งนาน
อุ้ยตาตากินด้วย
อืม
แทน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 แทมแทมแทมแท
อะไรเนาะ
ว้า
อุ้ยทำไมเป็น
ม
ย
สีเงินเงิน
นั่นนั่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไว้ก่อน
นี่ครับ
เนาะ
มีอีก มีอีก
มีอีกมีอีก
มีเยอะมีเยอะ มีอีกนะ
โอ้โอ้
โอ้สมพอแต่ J M อยากเกิดนะ
เดี๋ยวให้แก
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรนี่
อะไรจะขนาดนั้นลูกพี่
เพราะ ไม่ เพราะ
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนแล้วมีอีกครับ
เออ
วางวางให้เลือก
ดู
วางให้เลือกเฮีย
เดี๋ยว
มีอีกเหรอ
ฮะ
มีอีกมีอีก
อ่ะเนี่ยครูเอ๋ครูเอ๋ผมบอกได้เลยนะสองกล่องเนี่ยมันจะว่างเปล่า
มีอีกยัง
มันจะมีอยู่กล่องเดียวที่ใช้ได้
โอ้
เฮ้ย
ย
ว้ายนี่คุยเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อ เปิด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 ลูกพี่เปิด
ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่จะห้าบาท
ใช่ครับแวะซื้อที่ช่องจอม
คนพาไปซื้อใช่ไหมเนี่ย
โอ
งานเนียนครับงานเนียน้
ยข้อ
เฮ้ย
นี่ครับ
มือข้อมือ
โอ้ย
พี่ ผมซื้อมาผิดดิ
นะ
นะ
ผมซื้อมาผิดดิ
อ้าว
อืม
ไม่ผิด
มันต้องสร้อยคอดิ
ให้คอน้ำตาแล้วอย่างนั้นอ่ะ
มันโหด มันโหด
ใส่แขวนกูเอได้ไหม
ฮะ
เออ
เนี่ย
มันโหด
มันหมดนี่เนาะ
มันโหดมันโหด
เออมันหด
โหดไปเยอะเลยนะ
นี่นะ โอ
เดี๋ยว
ต้องยาวกว่านี้
้ต้องยาวกว่านี้เอาไปต่อกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มุกเยอะจริง
กัน
ๆ เลย
เออ
เสี่ยตินเนี่ย
ของเยอะของเยอะ
ดาราออสการ์เลยนะนี่นะ
โอ้ย ทุกคนรอลุ้นอยู่อุ้ย
ว้าดขอแต่งงาน
เออ
เฮ้ยมีจี้ด้วย
นี่ครับ
อันนี้เป็น
มีจี้ด้วย
เออ
อะไรนะ พระปิยะมหาราช
อ
อ่า
รัชกาลที่ห้า
ืม
เพราะว่าคุยเอ
นี่ครับ
สรุปจะให้เมียไหนนี่
เกิดวันนี้พอดีเลย
วันปิยะมหาราช
ตรงกับวันนี้พอดีเลยเนาะ
ฮะ
ตรงกับวันนี้พอดีเลย
สรุปจะให้เมียอันไหนเนี่ย
นี่ครับ
ก็จะให้อันนี้ เดี๋ยวจะคล้อง
อ๋อใส่ด้วยกันไปเลย
ครับ
ข้อมือเหรอ
อันนี้
สุดยอดไปเลยครับ
ไอ้กล่องหนึ่งล่ะ
ก็นี่ไง
ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับของขวัญ
นี่นะคะ
ใส่ได้ไหมเนาะนี่
ไม่ได้ดอกนี่
ของขวัญนะคะ
ถ้าใส่ของผมมาได้อ้ยู่
โอ ย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอ้ใส่ได้พอดีเลย
ทำให้หนูอยากเกิดเลยวันเนี้ย
เออหนูอยากเกินเลย
โอ้ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ต่อได้ไหมนี่
เหรอ
อยากเกิดทุกวัน
อิจฉาจังเลยอยากเกิดทุกวัน
ด้วยท่า
จับตาทำหน้า
ด้วยท่าวันนี้
นี่นะคะ
กินอย่าง
ได้
ก็เห็นกันแล้วนะคะ
เดียว
กินเค้กเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง
อ่า
J แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ครูเอ